หลายคนอาจจะงงนะครับว่าเลเซอร์เราเอามาทำอะไรนะครับ เราก็เอามาเป็นพ็อปนะครับ เพราะว่า <laughs> แล้วก่อนนะครับ เราไม่ดึงเอ็น ไม่ต้องถามนะครับว่าตรงไหม ซึ่งไม่ตรงอยู่แล้วครับ แน่นอน 100% อันนี้เขาเรียกว่า ชิบหายการช่างของแท้นะครับ ช่างแบงค์เป็นคนตัดนะครับ แตกทุกอันนะ หาเรื่องออกกำลังกายเหนื่อยชิบหายเลยครับ พุ่งตรง ใครมีทุนนะครับ จ้างช่างเหอะ อย่าหาเรื่องทำเองครับ เหนื่อยทางเละนะครับ แต่ว่าเราไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเราทำแบบ DIY เราไม่สนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง
เราเน้นทำเอง
เน้นได้ทำเน้นความภูมิใจนะครับ อันนี้ก็คือบ่อขี้นะ นี่ผมก็ก่อเพิ่มนะ อันนี้ก็ซื้อมาซะแพงนะครับ แต่ว่าเป็นแค่พ็อปนะ ใช้ไม่เป็นนะครับ เราต้องฝึกอีกเยอะนะ ดู ความเอียง ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรเรียบร้อยเลย
กูถามมีอะไรดีมั่งครับ ไม่มีนะ มันจะออกมาสวยไหม บูกระเบื้องจะเป็นยังไง บ่อน้ำจะเป็นยังไง น้ำตกก็จะเป็นยังไง ก็ รอติดตามได้ครับ EP นี้ก็เป็น EP 2นะ แต่ว่าเข้าสู่วันที่3แล้ว โอเค ปิดไฟกูทำไมเนี่ย